สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปดมกราคม
Good morning, everybody.
Good morning หัวเปียกเลย ทำงานแข่งกันกับฮิว ฮิวทาสีโอก็ทำความสะอาดบ้าน <laughs> ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง เรากำลังจะออกไปทานอาหารเช้ากัน ที่ที่ฮิวไปปั่นจักรยานเมื่อวานนี้กับเคนแล้วก็ริชาร์ดไปเจอที่นี้มาชื่ออะไรนะมอตเทิลนะ
What?
มอตเทิล the place called Come on
<laughs> You said it, I forgot what it's called, but it's not called Mutton.
มันเป็นที่ใหม่ที่ฮิวไปทานแล้วฮิวบอกว่าดีเค้กก็น่าอร่อย กาแฟอร่อยก็เลยเดี๋ยววันนี้ลองพาออกไปดูอาหารเช้า ทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บโอก็กลับมาบ้าน
And a very pretty village.
เตรียมตัวไปทำงาน It's Pretty Village
Mat. Yeah, it's called Matfen.
Matfen
Matfen.
ชื่อมัดเฟินไม่ใช่มัทเทินนะ
Matfern. Matfern.
<laughs> มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ
Matvern.
ชื่อมัดเฟินเดี๋ยวพาไปดูกันว่าคาเฟ่นี้ มันจะดีเหมือนอย่างที่ฮิวว่าไหมนะ เมื่อวานนี้ฮิว What you had for lunch yesterday?
I had an English breakfast and it was,
English breakfast.
it was very big.
Compared to the Fountain Cottage, which one
Well, I probably compared to the Fountain Cottage Full Monty, which you don't normally have. They didn't have a half breakfast.
is big?
It's big and it's,
But it's good.
yeah, it's good, but it's, it's more expensive than the half Monty, of course.
อืมปกติเราจะชอบไปกินกันที่ Fountain Cottage
Oh, classic look.
Ooh,
Ooh.
it look like it used to be brothel.
It possibly was.
นี้บริเวณหมู่บ้าน สวยงามน่าอยู่นะ ดูดีมากค่ะ แล้วก็มีโบสถ์มี church นี่เห็นไหม เห็น church แหลมๆไหมเพื่อนๆไปะมาดูร้านอาหารกัน มาแล้วนี่คือหน้าตา Full English Breakfast. Can you manage you?
Just like at home, only more expensive.
ทานอาหารเสร็จแล้วก็เลยออกมาเดิน เดินเล่นดูในหมู่บ้านกัน อยู่ที่นี่เขาต้องการพนักงานด้วยนะ เขาบอกซัมเมอร์นี้เขายุ่งมากเลย แล้วก็หาพนักงานไม่ได้ ตึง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 น่าอยู่อ่ะ What? <laughs> What a deep. ตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ บ่ายสองโมงสี่สิบสอง นั่งรอในรถแป๊บหนึ่งให้มันใกล้เวลาก่อนค่อยเข้าไป บางทีอยู่เข้าไปเร็วอย่างเงี้ย เด็กน้อยยังเลิกเรียนไม่หมดกับเพื่อนๆยังแบบพ่อแม่มารับอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยเดี๋ยวรอให้ใกล้เวลามากๆก่อนแล้วค่อยเข้าไปทีเดียว
Hello. Good morning. It's windy.
ถึงแล้วนี่นะคะ House Street ผมมาสัมภาษณ์งานที่นี่ วันนี้ลมแรงมาก หิว หิว อาหารเช้าและเที่ยงวันนี้นะคะ วันเสาร์หลังจากไปสัมภาษณ์งานมา เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลา ส่วนฮิวเหมือนเดิม ไม่รู้จะถ่ายทำไม คนอะไรก็รู้กินทุกอย่างเหมือนเดิมทุกวัน Wanna try this? Careful, it's hot.
Ah!
It's real.
No, not really.
กวนมาก นี่คือของขวัญคริสต์มาสที่ลูกเลี้ยง ซื้อมาให้โอนะ เขาเห็นโอกินพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก Carolina Reaper Carolina Reaper <coughs> เขาเลยซื้อมาให้ป๊อปคอร์น โอ้โหโอจามลั่นบ้านเลยเพื่อนๆ มันเผ็ด หายใจพริกความเผ็ด เผ็ดคุ้งบ้านเลยอะ เผ็ดจนเผ็ดแล้วก็หายใจเป็นพริกเข้าไปในจมูกจนต้องปิดแมสอะ <coughs> สุดยอดเลยอะ จะลองกิน ป๊อปคอร์นโรยพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก อืม เผ็ดเผ็ด โอ้โย ใครจะกินได้เนี่ย เผ็ดมาก เผ็ดมาก ฮิว
Yep.
try one.
Oh, that's not nice. Jeez. Oh, God.
Evil.
Dear me.
สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคม นี่เรากำลังจะไป
Needs a clean, doesn't it?
ที่ที่ทิป นี่เป็นขวด เป็นตรงที่ที่ทิ้งของรีไซเคิล แล้วนี่เป็นน้ำมันเครื่องที่เราเปลี่ยนกันเอง แล้วก็หม้อหุงข้าวทำพังแล้วเรียบร้อย วิธีที่ทำพังก็คือ อุ๊ย อันนี้ keep it I can
Why? No.
grow the plant in there.
No, no, you're not growing a plant. No, it looks horrible.
นี่คือ คือมันยังคุกอยู่เนาะ โอ้แล้วโอยกอันนี้ออกไปไปทำอะไรไม่รู้แล้วโอลืม มันก็เลยแบบ burn มันก็เลยพัง ก็เลยต้องถอยหม้อหุงข้าวใหม่ ส่วนนี้ก็เป็นเสื้อผ้ากับพรมเช็ดเท้า ห่อไว้ให้เรียบร้อยมันจะได้ไม่เปื้อนเวลาเราทิ้ง นี่แหละค่ะ ซึ่งแล้วก็ล้างรถด้วยวันนี้ รถแบบสกปรกมากสภาพ หลังจากไปทิ้งขยะรีไซเคิลแล้วเรียบร้อย อันนี้มาล้างรถ ค่าล้างรถแบบ Go Package เจ็ดปอนด์ซื้อแล้วต้องมาล้างภายในเจ็ดวัน นี่ ตอนนี้เข้าแถว car wash อยู่ มันเป็นเครื่องล้างอัตโนมัติค่ะ ยืดมาแล้ว มาแล้วบ้านนอกไม่เคยล้างรถอัตโนมัติ <laughs> เวอร์แล้วเราก็มาเดินกันต่อที่ car boot sale ค่ะ <laughs> วันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์จะมี car boot sale ในเมือง เราจ่ายค่าค่าเข้าแล้วนะคะ คนละสองสองปอนด์ห้าสิบ ตอนนี้กำลังเดิน ต้องเดินผ่านตรงนี้เพื่อทะลุไปบริเวณ outdoor ข้างนอก นี่คือเวิร์ง car boot sale หนาว หนาวเวอร์ หนาวเวอร์กว่าคนอื่น
Very cold.
ฮิวไปรอในรถแล้วเรียบร้อย ฮิวหนาวมาก อากาศมันหนาวมากจริงๆค่ะเพื่อนๆวันนี้เย็นเย็นอย่าเยือก เนี่ย อันเนี้ยคือเขามีอาชีพขายแบบ car boot sale เลย โดยเฉพาะ เขาก็อาจจะแบบซื้อแล้วก็ขายจากตลาดนู้นตลาดนี้ maintain stock ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีมาเปิดท้ายขายแบบเป็น เป็นรถของในบ้านมันเยอะก็เป็นรถส่วนตัวเนาะก็มาเปิดขาย เปิดท้ายขายของตัวเอง เนี่ยเยอะเลย แต่เขาจอดแบบห่างๆกันนะ เขาไม่ได้จอดใกล้คนไม่ค่อยเยอะค่ะ ดูเสร็จแล้วค่ะ สรุป <laughs> ไม่ได้อะไร ของเก่าที่โอชอบซื้อก็คือพวกช้อนส้อมเหรอเพื่อน มีบางคนรู้ว่าโอชอบซื้อซื้อช้อนส้อม โอกำลังหาอะไรที่มันแบบดูสวยๆ ดูแบบ เป็นอังกฤษวินเทจวินเทจอะโอชอบ แต่โอยังไม่เจอนะ ที่แบบมัน spark joy อะถ้าเจอที่มัน spark joy ปุ๊บโอก็จะหยุดหาเพื่อนๆหยุดดู หยุดหา อากาศวันนี้หนาวมาก หนาวจนแบบต้องจุดไฟ ก่อไฟผิง ตอนนี้ไม่มีแมวอยู่หน้าเตาผิง รออีกสองอาทิตย์ค่ะ อีกสองอาทิตย์เราก็จะมีแมวอยู่ในบ้าน มีสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งชีวิตอยู่ในบ้าน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นค่ะ ได้เวลาทานอาหารเย็น โอขี้เกียจทำอาหารเหมือนเดิม โอก็เลยทำแค่ทอดกุนเชียง แล้วก็ทานกับข้าวเหนียวที่เหลือ ก็อุ่นเอา ตึง ส่วนฮิวก็ทำสเต็กของตัวเองทาน สเต็กแล้วก็ทอดไข่ดาวสองอันโปะ วันนี้ไปกินอาหารที่ Cottage Fountain มาเนาะ โอ้กินเยอะมากเลย fish and chips มันก็เลยยังอิ่มอยู่ ก็เลยกินแค่นี้ก็พอ ส่วนฮิวก็กินอาหารเช้าที่มันเป็นเรียกว่าเป็น sausage กับ bab อะไรสักอย่าง บี เอ บี อะ bab เป็นขนมปังแล้วประกบกับ ไส้กรอกอะ ฮิวก็รู้สึกว่า ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดี เพราะว่ามันมีแป้ง ฮิวก็เลยอยากทานอะไรที่ ที่มันเป็นคีโตล้วนๆ วันนี้ตอนเย็นนี้ฮิวก็เลยทานสเต็กแล้วก็โปะด้วยไข่ คือแบบไม่มีแป้ง zero carb คนนั้นเขารักสุขภาพมาก ส่วนโอก็ชอบกินเนี่ย กุนเชียงทอด กับข้าวเหนียวมันเข้ากันเข้ากันนะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ อาหารที่โอเตรียมเอาไว้ ไว้ในหม้อ slow cook เวลาโอเลิกงานตอนเย็นมาก็จะได้กินเลย วันนี้จะเป็น ไก่ ทำกับ ซอสของ พริกแกง ไม่ใช่พริกแกงเป็นซอสของ ของอินเดียน่ะ ชอบอันนี้ค่ะ นี่กำลังทำเนาะ ทำง่ายมากเลย ผัดไก่ใส่กับ หัวหอม เดี๋ยวเราก็ใส่ อันนี้ลงไปแค่นั้นเอง ก็จะได้อาหารคล้ายๆอาหารอินเดีย ใส่น้ำ ใส่น้ำเปล่าประมาณเท่ากับขวดเนี่ย แล้วก็ slow cook ทิ้งเอาไว้ เย็นนี้เจอกัน ถึงบ้านแล้ว หิวมาก หิวมาก นี่แกงที่ slow cook เอาไว้ เสร็จแล้ว Mango Sorbet อร่อยไหม โอเคไหม
Oh, nice.
<laughs> Edible.
Edible.